ดูดิ เราเสกคาถา โอ้แป๊บเดียวมอนแตกแล้วว่า ไม่ให้เวลอัพไวได้ไงอะอย่างเงี้ย ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ huamaah อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในเกม POE หรือ Path of Exile นะ ที่เสียงตอบรับดีมากๆเลย และแน่นอนเราจะไม่เล่นก็ไม่ได้ แต่ก่อนอื่นเลยก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมเราอยู่ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันแบบถอดสมองให้ดูนะ เราจะทำให้ดูนะว่าถอดสมองเล่นยังไง และเราก็จะเลือก Witch หรือที่ทุกคนเรียกว่ามินเนี่ยน เหมือนโบอีกเช่นเคย ทุกคนมันตั้งชื่อภาษาไทยได้ด้วย โอ้ แขวนคอแต่เรารอดมาได้ แล้วเพื่อนๆเราก็เดสมอลเลหมด หนี เฮ้อ ตุ๋ม อุ้ย โอเค เราก็เข้ามาติดเกาะนั้น เราน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตอยู่คนเดียว เอาล่ะ ชีวิตฉันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
One of the first ones. You're alive. I'm glad to see another. The miller went off to warn Clear no more. I would appreciate it if you could.
อุ้ย ซอมบี้ โชะโชะ ทำเพื่อนเราเหรอ ทำเพื่อนเราเหรอ
Oh, I'm going to like it here.
รับไม้กายสิทธิ์มาเลย กิ้วกิ้ว สวมใส่ไอเทม ฉันต้องกด X หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการฝึกฝนหัดใช้ไม้กายสิทธิ์อันนี้เพื่อเราจะได้เป็นแม่มดน้อย ไม่ได้เข้ากับธีมเกมเลยแม้มาแม่มดนงแม่มดน้อยอะไร แต่นั่นแหละเราก็ทำการอัพเลเวลกันอย่าง เร่งด่วน ไม่ได้เร่งด่วนก็เรื่อยๆ แต่ว่ามอนมันมาอย่างเยอะเลยเนี่ยมันไม่ออกมา
ทำไมมิน
อะไรวะ B เหรอ และแล้วเราก็ได้อาวุธกระบองที่มีพลังวิญญาณตั้ง100
อุ้ย
ซึ่งเราสามารถเรียกมินเนี่ยนได้ และนี่ก็จะเป็น สูตรโกงของเราที่เราจะเล่นอย่างถอดสมอง
อืม
อุ้ย ใส่แล้วผีขึ้นมาทันทีเลยตกใจ มาดิครับ กี่ร้อยตัวก็มาเลยแก ผมมีมินเนี่ยนช่วยตีอยู่ โอ้ ลูกน้องตั้งใจดีมาก สุดยอดเลย มันเรียกได้กี่ตัวมากสุดอะ เป็น10ไหม อย่างง่ายเลยมีมินเนี่ยนช่วย ยังไม่สามารถเจอเพื่อนได้
This oozes darkness.
อุ้ย แล้วเราก็เจอ ลูกแก้วอะไรบางอย่าง ก็ยังงงกับวิธีการใส่ของนี่อยู่เลย ได้ skill ใหม่มาแล้วครับผม
I welcome it.
ก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนะว่าจริงๆแล้ว skill เนี้ยมันเรียก
I just found my path to power.
แมงป่องที่เป็นซากศพขึ้นมาได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเรียกยังไง อาจจะต้องมีซากศพก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เสียงอะไร
แล้วเราใช้มันน่าจะเรียกขึ้นมา เหมือนเกมนี้มันจะมาให้เรา ค่อยๆเปิด map ไปเรื่อยๆแล้วคือมอนอย่างเยอะ แต่ตอนนี้เราต้องมาฝึกฝนฝีมือกันก่อน นี่ไงแมงป่องมันขึ้นมาแล้ว ดูตอนนี้เรามีทั้งหมด8ตัวแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย บอกแล้วอาชีพนี้คือถอดสมองเล่น วิชนะทุกคนวิช แต่เมื่อถึงเวลาแล้วมันก็หายไปนะเจ้าแมงป่อง ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการอัพ พวก เนี่ยรูนพวกนี้เราก็จะเน้นไปที่สร้างความเสียหาย ของมินเนี่ยนเพิ่มขึ้น เพราะเราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะให้ลูกๆหลานๆของเรานั้นเป็นคนจัดการ โอ้ยสบายที่สุด แล้วมันไม่กลับเลยนะ หมายถึงมันอยู่ด้วยตลอดเลย ทีนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปสักพักหนึ่งก็ใกล้จะเจอที่ save จุด warp ละ ให้ทุกคนตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ อย่างเช่นตอนนี้เราก็เจอบอส
คือบอสอ้วน
ใช่ไหม ใช่ เจ้าของโรงสีขึ้นอืด เอ้า ขึ้นอืดเสียงั้น ดูเลยครับผม ยิงจิ้วๆเราให้ลูกสมุนยิงอย่างเดียว เอ้า ลูกสมุน อย่าพึ่ง บอสมันมาตามเรา โอ๊ย หลบหลบหลบ ฝ่า ฝ่า เนี่ยตอนแรกคือเราไม่รู้ไงว่าทำไม
อุ๊ย
มันไม่มีอีแมงป่องขึ้นมา ก็ใช้ไปรัวๆ นึกว่าเป็นท่าโจมตีอะไรบางอย่าง แต่โหมินเนี่ยนเราค่อนข้างแรงเลย
หลบยังไงให้โดนกว่าเดิมวะเนี่ย
มาดีครับ มาดีครับผม แค่นี้ก็ไม่ คณะมือผมว่า
อุ๊ย
อุ๊ย
โดนจริง
เกือบแตก อุ้ย จิ้วจิ้ว เอ้า มินเนี่ยนก็หายไป ขึ้นมาแล้ว เกือบแล้วไม่ล่ะ เป็นโล่ให้ฉันดีขอร้อง เดี๋ยวเขินคนดู เฮ้ย โอเค เนี่ย อ่ะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ เพราะเรามีแค่2ตัว เดี๋ยว รอดู รอดู ว้าว ว้าว เรามีลูกสมุนคนใหม่มาแล้ว นั่นก็คือนัก ซุ่มยิงโครงกระดูก ตอนนี้เรามี3ตัวแล้วนะ มีตัวยิงไกล1แล้วก็โล่มนุษย์อีก2ไม่พอ ข้าต้องการอีก ข้าต้องการมินเนี่ยนอีก ยังไงออกมาแล้ว เอ้า เดสมอเลมาแล้ว มาแล้ว นี่มาอีก3ตัวถ้วน ตอนนี้เรามี6ตัวอย่างเมามัน มันอย่างน้อยเลย
มีผู้ช่วยเป็นร้อยอะตอนเนี้ย
จะขิงคนดูซะหน่อย
อย่างเยอะ ไม่รู้อยู่ดีมันก็ เอ้ย มันมีแมงป่องเกิดมาตั้งหลายตัว
จริงๆ อันนี้เราในคลิปคือคุยดิสไปด้วยแต่ลืมเอาเสียงเพื่อนออกมาเหมือนเราคุยคนเดียวไปหน่อย
อย่างดี เอ้า ลูกน้องมันตาย ไอ้มินเนี่ยนเวน เอาเกิดแล้วเหรอ
เวลอัพไป 1
Grants power.
ด้วยความที่เราหวังพึ่งมินเนี่ยนไปไม่ได้หันไปดูว่า มันไม่มีมินเนี่ยนเหลืออยู่เลย เราต่อสู้คนเดียวตัวคนเดียวแล้วก็ อ่อนแอ ไม่ได้หมายถึงคนที่เล่นวิชจะอ่อนแอนะ หมายถึงตัวเราเนี่ย ตัวเราที่เราเล่นเอง แล้วเราก็อ่อนแอโดยที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละ
แล้วมันทำอะไรได้วะ ไม่ตายเหรอ อ๋อ <chuckles> นึกว่าจะมีแบบไม่ตาย นึกว่าเป็นสูตรโกงแบบมาสเตอร์โหลดอะไรอย่างงี้ อุ้ยหมามันเก่งเกิน ไม่น่าได้นอน ฝีมือ อุ้ย ดีกว่าเนาะ คือ อันที่ต้องตรวจสอบมันก็จะมีสแตทใช่ปะ พวกชุดอะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องมาลองวัดฝีมือกับ บอสใน map mini boss แลนด์ ประจำ map เอ้ย แต่ว่า minion เราโดนแป๊บเดียวมันก็เลือดลดแล้วนะ เฮ้ยมันเรียกลูกน้องมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตั้งหลัก ตื่นขึ้นมาที สัตว์เลี้ยงของฉัน มินเนี่ยนของฉัน เฮ้ย เกิดมาแล้วครับ 5ตัวจุกๆไป ไปง่ายเกิน เฮ้ย ไม่ชนะให้มันรู้ไป แต่จริงๆคือเมื่อกี้ตายไปรอบหนึ่ง <laughs> ตดไปหน่อย อ้ว โอ้ ลูกกระจอกเราแตกอีกแล้ว นี่แหละเราอาจจะต้องทำให้ลูกสมุนเราถึกแล้วให้มันเป็นโล่มนุษย์ให้เรา จบลงแล้วครับผม
I think not.
นะข้อดีมันคืออะไรรู้ไหม มันไม่เหงาไงมาแมปอย่างเงี้ยดูดิ แมปมันอย่างมืด เหมือนเรามีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้มาช่วยตีก็เลยไม่กลัวเลย ลมจิกลมถึง ลมมอนมันเข้าไปเราเนี่ยแหละเน้นหมาหมู่ ยังไม่พอนะ ตอนนี้เรากำลังจะหา skill ที่ สามารถปลุกเสก กระดูกนักวางเพลิงได้ แล้วมันโยนระเบิดที่บุ้มบั้มบุ้มบั้มเลย และแล้วเราก็ได้มันมาแล้วกับ skill minion นักวางเพลิงโครงกระดูก ที่เราสามารถปลดล็อกได้ตอนมันเลเวล 4 หมายถึงเราต้องมีหินเลเวล 4 เพื่อมาปลดล็อกใช่ไหม แล้วเดี๋ยวทีนี้จะให้ดู ความแตกต่างของมัน
Here.
เราต้อง มา map
You have them.
อย่างนี้กัน ไหนก็ไหนๆรับ quest ไปด้วย เฮ้ยกี่ตัวกี่ตัว
This shape to release
นักวางเพลิง 4 นักรบโครงกระดูกอีก2
fire.
มีทั้งแท้งทั้ง DPS เวสปากปลุกเส
By decree of the Count, by decree of the
ก นี่อะไร ผนึกอักขระไปอีก อีกอันนึงอีกอันนึง
Putrefy.
เอ้ยเอ้ยดูมันดูมันดูมัน อุ้ยถอดสมองเล่นที่แท้ทรูก็คืออย่างนี้เองสินะ มาดิจะมอนกี่ตัวก็มาเลย อ้าวมันมีตัวเดียวเองเหรอ
He's unconscious.
อย่างเขินเลยเมื่อกี้ quest มันมอนมันออกมาแค่ตัวเดียว ดูครับผม ดูครับผม ระเบิดกันกระจุยกระจายเลย มาสิ แล้วก็ใช้ skill โรคติดต่อไปด้วย ให้ติดกันเลย เริ่มกันไปซะ เอ้ย ลามดิ โอ้ โคตรสบายเลย ใครจะเล่นวิชนี่นะ บอกเลยว่าแนะนำตัว meta สุดๆ อย่างฟินไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจาก เสกสาบโรคติดต่อใส่ให้มันโดนแรง นี่แน่ โอ้ยไม่โดน นี่แน่ ดูดู minion โอ้โห OP สุด
Death and decay!
ดูดิ เราเสกคาถา โง่อะแป๊บเดียวมอนแตกแล้วว่า ไม่ให้เวลอัพไวได้ไงอะอย่างเงี้ย
This druid has seen better days.
ง่วงจังเว้ย easy จังวะ ดูดิ ไม่ทันทำอะไรเลย อ๋อ นี่ไม่ใช่บอสหรือเปล่า นี่จะเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะ บอสใน map อะแต่ไม่ใช่บอสตัวตึงหรือเปล่า เลือดมันยังไหล อย่างไวเกิน ง่วงจังวะ easy จังเลย บอกเลยนะจุดนี้ หน้าที่ของเราคือกลิ้ง กลิ้งแล้วก็สาบ กลิ้งอย่างนี้แล้วก็สาบ เอ้า
At least he died in a place he loved.
บอสตายแล้วเหรอ
Or some such nonsense.
ยังงงเลย ถึง10วิไหม <laughs> อย่างเวอร์เลยเนาะ ก็ว่าไป ไม่แต่มันสนุก เราดูอย่างน้อยรับประกันความไม่เหงา ตอนนี้เรามีทั้งหมด6ตัวถ้วน แล้วก็อย่าลืม รูนเราจะต้อง อัพเน้น ให้มินเนี่ยนเราตีแรงที่สุดของที่สุด ใส่มันเข้าไป บอกเลยนะจุดนี้ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น กลัวอย่างเดียวมินเนี่ยนยังเกิดไม่ทัน อันนี้ทุกคนว่าไงคิดว่าจบ มอนในแมปเร็วไหม พอได้อยู่ไหม นี่คิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ พอไปเห็นเพื่อนหรือเห็นใครเขาลงกัน แต่ไม่แต่ว่าเขาเล่นตีเดี่ยวไง เรามันสายตีหมู่ จริงๆได้ยินว่าฮันเตอร์ก็เก่ง
Infection!
มินเนี่ยนเกิดมาทีมันระเบิดเลยอะ ถ้าเรายิงเองนี่ไม่ได้อย่างนี้นะ อวยไปปะ ไม่ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าใครเพิ่งมาเริ่มเล่นแล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แนะนำละกัน สำหรับ คนสายชิวๆนะ คือหลังๆมันจะก็ยากขึ้นแหละ แต่ว่ามันก็ ยังดีกว่า ที่จะไปบู๊คนเดียวอย่างเหงาหงอย แล้วก็ skill play ไม่มีอ่ะ เชื่อยังอ่ะถอดสมองเล่นจัด โดดมาเติมยาอย่างเดียว แล้วก็ให้มินเนี่ยน ปาระเบิดดูดิ โอ้